ไม่มีใครวิ่งแมวข้อเทีย
ไอ้ ไอ้บอกว่าไทยจะไปข้อเองอ่ะ
เอาแล้วโดนแล้วแล้วไอ้บ่าวนี่ เบ็ดลากครับผมเบ็ดลากครับ ปลาอะไรครับมาลุ้นกันครับผม ปลาอะไรครับ ลากในคลองครับผม ลากในคลองครับ ตอนนี้มาอยู่ ตำแหน่ง
ยาวอยู่ไหน
ทุ่งละอองครับผม
ยาวนั่นเนอะ
มาอยู่ทุ่งละอองครับ
มายืนไหนเลือดได้
ไกลเลยครับใกล้จะถึงแล้วครับผม
อะไร เป็นไง
ใกล้แล้วครับ
โอ้ยผมแดงมาก
อุ้ย อุ้ยปลาเก๋า อุ้ยปลาเก๋ากินเบ็ดลากครับผม
ยกเลย เราปลาเก๋าเลย
งงไปเลยครับ ปลาเก๋ากินเบ็ดลากครับเฮ้ยเอามาหน้ากล้องนี่
เดอ
อุ้ยตัวไม่ใช่ธรรมดาด้วยครับผม
เดี๋ยวจะหน่อยดูอ่ะเอาไว้ไว้เนี่ยไว้เนี่ย
สอง สองสองกิโลกว่าครับ
กินเป็นลักเลยเนาะ
ดูครับผม
ลองดูอ่ะ
โอ้ ปลาเก๋ากินเบ็ดลากครับ
ลอยลอยไม่กินปูเนียนไม่ได้ ลอยไม่กินปูอ่ะ
ไอหัวไฟครับหัวไฟครับผม โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับขอบคุณมากครับ
นั่นในวันไหนไม่ไม่จนมันบาดรากเลย